ชื่อสันติ แต่นามสกุลอย่าไปรู้เลย
ครับ
มรณะอายุสามสิบหนึ่งปี
อ๋อ
เมื่อหกธันวาคมสี่ห้า ด้วยโรคปอดเป็นฝ้าติดเชื้อภูมิต้านทานต่ำ
โอ้
นี่หมอเขาว่านะ
ครับ
แต่ที่คนไข้ บอกหมอในอีกเรื่อง
อ๋อ
แล้วก็หมอก็ต้อง มาบอก ญาติเขาอย่างนี้ เดี๋ยวฟังฟังไปเดี๋ยวก็รู้เอง
ครับ
ลูกเขากราบเล่าเรื่องกรณีนี้เนี่ยให้ หลวงพ่อพิจารณาเพื่อจะได้เป็นประโยชน์บทเรียนของ โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาค่ะ เขาเป็นพนักงานฝ่ายช่าง ซึ่งทำงานมาด้วยกันตั้งแต่เริ่มบริษัท พอมีอายุได้สามสิบหนึ่งปี เป็นชาวจังหวัดมหาสารคามได้เสียชีวิตเมื่อหกธันวาคมที่ผ่านมานี้ หมอแจ้งว่าเป็นโรคติดเชื้อหลายอย่าง มีภูมิคุ้มกันต่ำมาก
ครับ
ได้ให้ยาหลายขนาดก็ไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ผล
ครับ
ก่อนป่วย คราวนี้เนี่ย ได้ป่วยด้วยโรคนิ่วในถุงน้ำดีหนึ่งสัปดาห์ เมื่อกลับจากสลายนิ่วแล้วมาทำงานได้หนึ่งวันวันรุ่งขึ้นก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลอีก
ครับ
ตรวจครั้งแรกหมอบอกว่าปอดเป็นฝ้าขาว ทั้งที่ผู้ตายก็ไม่ได้สูบบุหรี่ และห้องที่ทำงานก็ไม่มีใครสูบ
ครับ
พี่ชายของผู้ตายก็ได้คุยกับหมอ แล้วก็มีความรู้สึกว่าหมอปิดบังบางอย่างบอกไม่หมด หมอบอกว่าหากผู้ป่วยไม่อยากบอก หมอก็บอกไม่ได้มากกว่านี้
อ๋อ
ซึ่งลูกก็สอบถามจากผู้รู้บางท่านแล้วก็สันนิษฐานว่า เป็นการป่วยคล้ายๆกับภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ครับ
ปกติผู้ตายจะไม่ค่อยสนับสนุนวัด ค่อนข้างคัดค้านเรื่องเกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย ในเวลาดีก็จะเป็นกันอย่างนี้นะ
ครับ
แต่เมื่อนอนป่วยอยู่เพื่อนร่วมงานพากันไปเยี่ยมหลายครั้ง และเป็นปกติของชาววัดที่ต้องบอกว่า วันนี้เอาบุญมาฝาก
ครับ
ให้อนุโมทนาบุญ
ครับ
นึกถึงบุญให้ช่วยนะ แปลกคราวนี้เขาก็รับด้วยดียกมือพนมสาธุด้วย
อ่า
อ่า เวลาดีแล้วก็รังเกียจ
ครับ
เวลาป่วยก็สาธุ
ครับ โอ้
เออทำไมเป็นอย่างนี้นะ
อ๋อ
แต่จริงก็ไม่ได้รังเกียจวัดหรอกก็รังเกียจสมภาร ผู้ตายอยู่โรงพยาบาลประมาณสามสัปดาห์อาการไม่ดีขึ้นเลย จากตัวอ้วนกลมประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลกรัมผอมลงมากถึงครึ่งหนึ่ง
โอ้
หายใจติดขัดหอบหนัก ได้พูดว่ายังไม่อยากตาย ยังไม่อยากตาย
ครับ
น้อง น้อง ซึ่งเป็นลูกพระราชคนหนึ่ง ซึ่งไปเยี่ยมบ่อย ก็ได้ชวนให้ร่วมสร้างพระ ธรรมกายประจำตัว คิดว่าจะชวนเพื่อนๆญาติๆช่วยกันร่วมบุญด้วย เขาก็รับปากด้วยความยินดี
ครับ
บัต แต่วันรุ่งขึ้นก็ได้รับแจ้งว่าเสียชีวิตเสียแล้วเมื่อกลางดึก
อ้าว
จึงไม่มีใครได้อยู่ช่วยแนะอะไรขณะจะละโลก เห็นไหมจะสร้างพระต้องมีบุญนะ
อ๋อ
ไม่มีบุญหมดสิทธิ์นะ
ครับ
เนี่ยตายก่อนได้สร้างพระ
อ๋อ
ใครสร้างพระบ้างยกบ้างยกมือสิ ใครยังไม่ได้สร้าง ระวังนะลูกนะ <laughs> ต้องมีบุญนะถึงจะได้สร้างพระจะบอกให้
ครับ
เดี๋ยวเหมือนเคสนี้ระวังนะ เมื่อญาติจัดงานศพเรียบร้อยในเวลาสามวันแบบชาวชนบท ตอนนี้ฟังให้ดีนะจ๊ะ
ครับ
ในวันที่หกหลังการตาย ได้มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่หน้าประตู ทางเข้าด้านหน้าบริษัท อย่าฟุ้งอย่าลืมฟังนะลูกนะ
ครับ
คือ สุนัขที่มีเจ้าของอยู่ในซอยถัดจากที่ตั้งบริษัท ซึ่ง ผู้ตายจะซื้อไก่ มาเลี้ยงอยู่ทุกวัน
อ๋อ
คือซื้อไก่มาเลี้ยงสุนัข
ครับ
ที่ซอยถัดไป
ครับ
แต่ไม่มีใครเคยเห็นมันที่บริษัทบริษัทเลย
อ๋อ
ก็มันอยู่คนละซอยแล้วมันก็ไม่เคยมาที่บริษัท
ครับ ครับ
ไม่เคยมาที่บริษัทก่อนเลย วันนั้นมันมาตั้งแต่เช้า
อ๋อ
มาก็กระโดดเอาหน้าชนประตูกระจกทั้งสองด้าน
อ๋อ
สลับไปสลับไปมา กระโดดสูงมาก แล้วก็ชนประตูอย่างแรง
โอ้
อย่างไม่กลัวเจ็บ สองขาหน้าตะกาย ตะปบประตูเสียงดัง แล้วก็เดินกลับไปกลับมาที่ทางเดิน ด้านหน้าประตูตลอดเวลาทั้งวัน
โอ้
ตามทันไหม
ทานครับ
เมื่อเปิดประตูให้เข้า ก็เดินวนเวียนที่ห้องด้านหน้า แต่ไม่ได้เข้า ในกว่านั้น
ครับ
อยู่หน้าห้อง พนักงานต่างก็พูดทักทายว่า รู้แล้วว่ามา
อ๋อ
มันก็แสดงท่าทางสนิทสนม
อ๋อ
เอาคางมาเกยซบกับขาคนที่พูดด้วย
อ๋อ
เป็นอย่างนี้กับทุกคน
อ๋อ
ทั้งๆที่ไม่เคยเจอหรือคุ้นเคยกันมาก่อน
อ๋อ
พอเย็นลง ลูกๆก็ชวนกันไปร่วมฟังสวดพระอภิธรรมงานหลวงงานหลวงเตี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่สวดครบหนึ่งร้อยวัน
ครับ
สุนัขตัวนี้ ซึ่งไปแล้ว อยู่ๆก็กลับมาเดินวนเวียนอีก พอลูกพูดว่า สันติ ไปเอาบุญฟังสวดงานหลวงเตี่ยด้วยกันนะ
อ๋อ
มันก็มาที่ประตูรถทำท่ามองตาแป๋วเหมือนอยากจะไปด้วย
อ๋อ
ในวันที่เจ็ดของการตาย ลูกก็ได้รวบรวมกับเพื่อนร่วมงาน รวมกับที่พี่ชายและตัวผู้ตายร่วมบุญมา ก็ได้ไปสร้างองค์พระและลานธรรมถวายพระสังฆาธิการในชื่อของผู้ตาย ให้ทุกคนได้อธิษฐานบุญนี้ให้แก่ผู้ตาย
ครับ
และน่าประหลาดที่สุนัขตัวนั้นไม่ปรากฏตัวอีกเลย
โอ้
เป็นเหตุการณ์เฉพาะวันเดียวเท่านั้น
โอ้
วันเดียวเท่านั้น
ครับ
ผู้ตายจะได้รับผลบุญที่เพื่อนๆรีบทำไปให้หรือไม่ได้ทันในผลหรือไม่อย่างไร
ครับ
ขณะนี้ผู้ตายอยู่ในสภาวะใด ผู้ตายทำอะไรไว้ในอดีตจึงทำให้อายุสั้นและเป็นโรคร้ายแรงนี้ รักษาไม่ได้และทรมาน เรื่องประหลาดของสุนัขนั้นเกิดขึ้นโดยเหตุอะไรนะคะ
อ๋อ
อืม อายุสั้น แค่สามสิบเอ็ดปีเพราะ เศษกรรมในอดีตส่วนเอาไปใช้มาแล้วนะ
ครับ
บวกกับกรรมปัจจุบัน กรรมในอดีตเคยเป็นนายพรานล่าสัตว์
อ๋อ
โดยจะเลี้ยงสุนัขไว้ฝูงหนึ่ง
ครับ
จึงมีความคุ้นเคยกับสุนัข
อ๋อ
ให้นำพาไปบอกทางให้ไปล่าสัตว์
ครับ
มันก็พาไป
ครับ
เจอสัตว์มันก็เห่า เจอเก้งเจอกวางเจอกระต่ายแล้วก็เห่าแล้วก็ช่วยล่าอะไรต่าง
ครับ
ๆอันนี้ก็ เป็นเศษกรรมจากในอดีต
ครับ
ส่วนของกรรมไปใช้ในในมหานรกไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ค่อยขึ้นมา บวกกับกรรมปัจจุบัน ที่ไปเที่ยวผู้หญิงมา
อ๋อ
ก็เลยทำให้เป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง
อ๋อ
สุรานารีไปตามภาษาคนหนุ่มหลักลอย
อ๋อ
คือไม่ค่อยจะมีหลักอะไร
ครับ
ก็เที่ยวเที่ยวไป เวลาใกล้จะตายก็เหนื่อยหอบมาก อารมณ์ทุกข์ทรมานแล้วก็ไม่อยากตาย
ครับ
ไม่อยากตายทีเดียว ก็เริ่มนึกถึงบุญบ้างตามคำแนะนำของพวกพี่ๆใจจึงยังไม่หมองมาก
ครับ อ๋อ
ทำให้กรรมนิมิตฝ่ายบาป ฉายได้ไม่เต็มที่
ครับ
ทั้งที่ก็ไม่ค่อยจะทำบุญเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าในช่วงสุดท้าย
ครับ
พวกพี่ๆก็พยายามจะไปพูด เรื่องบุญ เนี่ยมีกัลยาณมิตรอยู่ที่ไหนแล้วก็เป็นแสงสว่างที่นั่น
ครับ
แต่ว่าเมื่อตายไปก็หลุดออกมาเนี่ยเห็นร่างตัวเองนอนอยู่ ก็พ้นจากความเจ็บปวด วนเวียนอยู่เจ็ดวัน แต่ในระหว่างนั้นพอตายปั๊บก็ติดตามหมู่ญาติ
ครับ
กลับบ้านต่างจังหวัด แล้วภายหลังทำศพได้สามวันภายในเจ็ดวันนั้นนะ
ครับ
ก็ กลับมาที่ที่คุ้นเคย
อ๋อ
คุ้นเคยกับใครก็ไปที่นั่น แล้วก็ คุ้นเคยกับ เพื่อนร่วมงานที่บริษัทก็มาที่บริษัท
ครับ
แต่ก็ไม่มีใครจะคุยด้วย
อ๋อ
คุยกับคนในคนไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
ก็บางคนเราพบกันแล้ว
ครับ
ก็ไม่รู้จะทำไงเนี่ย เลยนึกถึง สุนัขที่ตัวเคยให้อาหารทุกวันน่ะ
อ๋อ
ซึ่งมันอยู่คนละซอยก็ไป
ครับ
พอไปถึงก็ด้วยความรักความเอ็นดู ก็ เข้าไปพูดไปคุยไปอะไรต่างๆเออแปลกกลางวันหมามันมักก็ไม่ค่อยจะเห็น
อ๋อ ครับ
เพราะคลื่นมันรบกวนเยอะ
<laughs>
มันอยู่ในเมืองเนี่ย เดี๋ยวรถเดี๋ยวลาเดี๋ยวโน่นเดี๋ยวนี่อะไรมันก็ หมาอะไรไม่เป็นสมาธิ ไม่มีอารมณ์เดียว เลยไม่มีอารมณ์จะดูกัน
ครับ
คลื่นมารบกวนจากกระแสสิ่งแวดล้อมแต่พอตกกลางคืนก็เท่านั้นแหละ มันเห็น
อ๋อ
เห็นเนี่ยมันก็ดีใจ
อ๋อ
ดีใจทั้งอดีตมนุษย์
ครับ
แล้วก็ดีใจทั้งหมา เล่นกันไปเล่นกับหมาไป
อ๋อ
เข้าไปโอบไปกอดอะไรมันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจังหวะหนึ่ง
อยากฟังต่อครับ
กลัวไม่อยากจะฟัง
ฟังต่อครับ
มันต้องคอยเชียร์เป็นระยะระยะ ก็เล่นกับหมาก็กอดกับหมาไปกระทั่งหมาไปกระทั่งหมาหลับนะ
โอ้
ไอตอนหลับไปตอนนี้แหละมันแปลก แปลกมากมันจังหวะมันพอดีเลย
โอ้
มันดูดวูบเข้าไปเลย
โอ้
เข้าไปทั้งเนื้อทั้งตัวเลยเข้าไปสิงหมา
โอ้ อ๋อ
เหมือนเหมือนคนเข้าทรงอ่ะ
อ๋อ
เหมือนมีวิญญาณมาเข้าทรงแต่นั่นมันทรงมนุษย์
ครับ ครับ
แต่นี่เป็นหมา
อ๋อ
เป็นสุนัข แปลก
โอ้
เพราะนั้นใครกอดหมาระวังนะ นั่นเป็นคืนวันที่ห้า
อ๋อ
พอเช้าวันที่หกก็นึกถึงบริษัท
ครับ
อยากจะติดต่อสื่อสาร
อ๋อ
กับคนในบริษัทเพราะรู้ว่า ผู้พี่ๆที่บริษัทเนี่ยเขาใจบุญ
ครับ
เผื่อว่าจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
อ๋อ
ก็มาในร่างสุนัขร่างหมานั่นแหละ
โอ้ โอ้
แปลกไหม
แปลกครับ
เข้ามาตะกายประตูมากระโดดมาอะไรต่างๆเหล่านั้นไง
ครับ
จนพนักงานเขาแปลกใจ เมื่อพนักงานพูดอะไรกับตัวตัวก็รู้เรื่องหมด
อ๋อ
แต่ว่าเข้าไปอยู่นั้นแล้วเนี่ยปากมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
เพราะนั้นยูนิฟอร์มมันอย่างนั้นเสียงออกมามันก็
ครับ
ก็เป็นเสียงสุนัข
ครับ
ถ้าเป็นเสียงคนแล้วก็ ยุ่งทีเดียวเนี่ย มันมีนะ
อ๋อ
หลวงพ่อนั่งอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว
ครับ
สิบกว่าปีแล้ว นั่งอยู่ที่กุฏิยายเนี่ยหน้ากุฏิ มีผู้หญิงคนลงจากรถมาเลยนะจอดรถไว้หน้าอาสาราดุสิต
อ๋อ ครับ
ลงมาก็ เดินก็หืดก็หอบ มาที่ มาที่หลวงพ่อมาถึงก็กราบเสร็จ
ครับ
ดิฉันเป็นไรอ่ะดิฉันเป็นอะไรครับ
อ๋อ
เอา ไอ้คนเป็นมันน่าจะรู้ ดันมาถามคนไม่เป็น ก็บอกอาจจะเย็นๆไหนหลังลองเล่าให้ฟังเป็นไง
อ๋อ
พอมีพระอยู่องค์หนึ่งเข้ามา บอกบุญให้ไปปล่อยควาย
ครับ
ก็ทำบุญไป พอท่านซื้อควายมาเสร็จท่านก็มาบอกว่าตอนนี้ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เชิญให้ไปปล่อย
อ๋อ
ก็ไปปล่อย พอไปถึง ควายมันพองกหัว
อ๋อ
แล้วมันพูดว่า ขอบคุณครับ
อ่า
เรียกชื่อถูกด้วย
อ๋อ
เท่านั้นแหละถึงได้มามาหาหลวงพ่อเลยว่า
อ๋อ
ดิฉันเป็นอะไรดิฉันเป็นอะไร
อ๋อ
มันมีเรื่องจริงๆเนี่ย
โอ้
แต่มันไม่ใช่สุนัขอ่ะมันเป็นควาย
อ๋อ ควาย
ขอบคุณครับ
ว้าว
ทำเป็นเล่นไปนะ
เออ
เออมันมีอะไรแปลกๆในโลกนี้นะเนี่ยเออเนี่ย
ครับ
แต่นี่ดีเนี่ยมันแค่กระโดดกระเดด
ครับ ครับ
ก็พนักงานก็คุยด้วยแต่เขาก็โต้ตอบไม่ได้ได้แต่เอาคางไปซบกับทุกๆคน
ครับ
เพื่อสื่อสาร
อ๋อ
คล้ายๆจะบอกว่าให้ช่วยส่งบุญไปให้
ครับ
ก็ทุกๆคนกันนะ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ไปงานหลวงเตี่ยหรอกนะ แล้วก็ ที่ไปไม่ได้นะเพราะว่า ตอนนั้นกลางวันนะแล้วก็ มันเข้าไปไงก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้จะออกไง
อ้าว เอ้า
มันยังใหม่อยู่แหมเพิ่งตายได้ไม่กี่วัน ยังไม่มีความรู้เรื่องเข้าออก
โอ้ โอ้
มันเข้าไปตอนไหนไม่รู้แล้วไม่รู้จะออกไง
โอ้ อ๋อ
จนกระทั่งตกกลางคืนนั่นแหละถึงจะออกเอง
อ๋อ
อืม
โอ้โห
พอวันที่เจ็ด พวกพี่ๆก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไม่ให้เนี่ย
ครับ
ที่สร้างองค์พระจารึกชื่ออะไร
ครับ
จำเรื่องราวได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
อุทิศบุญให้ ตัวก็อนุโมทนาบุญได้กายก็เปลี่ยน ไปเป็นยักษ์
โอ้
เป็นกุมภัณฑ์ทีเดียวนะ
ครับ
มีเจ้าหน้าที่กุมภัณฑ์มารับตัวไปเป็นพวก
อ๋อ
ไปเป็นบริวาร ของ วิมานหนึ่งในชั้นจตุมหาราชิกาตามกำลังบุญ
ครับ
ที่ตัวได้ทำ
อ๋อ
ก่อนตายแต่ไม่ได้ทำก็ไปทำหลังตายแล้วแต่บอกว่าจะทำแล้วก็ทำแทนให้เนี่ย
ครับ
ทั้งพี่ชายก็ทำทั้งพวกพี่ๆทำให้
อ๋อ
ถ้าหากไม่ได้บุญนั้นอุทิศไปให้ก็ไป อบายอบายอบายเลยเนี่ย
โอ้ โอ้
แล้วก็เลยฝากขอบคุณทุกๆคนที่ทำบุญไปให้
อ๋อ
แล้วตอนก่อนที่จะไป ชั้นจตุ ก็พยายามขออนุญาตเจ้าหน้าที่เขานะ มาวนเวียนที่บริษัทเพื่อจะขอบคุณ
ครับ อ๋อ
เขาก็ให้มาเขาตามมาด้วย
อ๋อ
แต่ไม่มีใครในบริษัทสื่อสารกันได้
อ๋อ
มันคนละภพแล้ว
ครับ
ตอนนี้เป็นสภาพของยักษ์แล้ว
ครับ
ก็กลับกันไปนี่ก็เป็นเรื่องราวของ case study เคสที่สองทีเดียวเลย
อ๋อ
นี่ไปได้เพราะบุญที่อุทิศ
ครับ
แต่ถ้าหากหมดกำลังบุญที่อุทิศต้องระวังหน่อย
อ๋อ
มันก็ขึ้นอยู่กับบุญหรือบาปตอนนี้จะชิงช่วงหรือช่วงชิง
ครับ
เอาไปไหนต่อกันไปเนี่ย
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราว ที่น่าศึกษานะจ๊ะ